Hi, you're listening to Good Morning Teachers Podcast. Podcast สำหรับครูผู้สอนภาษาอังกฤษ Alright class, please settle down and listen to teacher. คุณครูเคยคิดไหมครับว่า แบบฝึกหัดที่ดี เราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อช่วยให้นักเรียนได้ทบทวนและสร้างเสริมความเข้าใจในสิ่งที่เรียนไปได้มากขึ้น แต่การทำแบบฝึกหัดแบบเดิมๆซ้ำๆอาจทำให้นักเรียนเบื่อได้ครับ เราจะปรับเปลี่ยนอย่างไรให้ใช้ซ้ำแล้วยังคงท้าทายและน่าสนใจสำหรับนักเรียน EP นี้มีคำตอบครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Morning Teachers Podcast EP ที่ 10 วันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับดีๆจากหนังสือ 100 Teaching Tips โดยคุณ Penny Ur ที่จะช่วยให้คุณครูสามารถใช้แบบฝึกหัดหรือกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงน่าสนใจสำหรับนักเรียนครับ หัวข้อในวันนี้คือ Recycle Tasks ใช้แบบฝึกหัดซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งในเรื่องของการทบทวนและการพัฒนาทักษะโดยไม่ทำให้พวกเขารู้สึกเบื่อครับ หลายครั้งที่เราพบว่าแบบฝึกหัดที่ดี หรือกิจกรรมที่น่าสนใจในห้องเรียน สามารถช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ได้มากขึ้นนะครับ แต่เมื่อใช้เพียงครั้งเดียวก็อาจจะไม่ได้ดึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเรียนออกมาจากการทำแบบฝึกหัด คุณ Penny Ur ชี้ให้เห็นว่าการนำแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมบางกิจกรรมกลับมาใช้ซ้ำเป็นวิธีที่ดีในการช่วยให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาและสร้างความเข้าใจในสิ่งที่เรียนไป แต่อย่างไรก็ตาม การนำกลับมาใช้ซ้ำควรมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความท้าทายและความน่าเบื่อ ซึ่งวิธีการนี้ก็มีงานวิจัยรองรับนะครับว่าทำไมการใช้กิจกรรมซ้ำถึงได้ผล โดยงานวิจัยจากคุณ Gorsuch และคุณ Taguchi ในปี 2010 ใช้ชื่อหัวข้อว่า Developing Reading Fluency and Comprehension Using Repeated Reading Evidence from Longitudinal Students Reports วิจัยนี้มุ่งเน้นการใช้การอ่านซ้ำนะครับหรือว่า repeated reading เพื่อพัฒนาความคล่องแคล่วในการอ่านและการอ่านเพื่อความเข้าใจในกลุ่มผู้เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศนะครับหรือว่า EFL นะครับโดยเฉพาะในประเทศเวียดนาม ซึ่งมีบริบทการเรียนการสอนคล้ายประเทศไทยนะครับที่เรากำลังเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศครับ นักวิจัยได้ทดลองกับผู้เรียนที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่จำนวน 30 คนนะครับเป็นระยะเวลา 11 สัปดาห์ ซึ่งนักเรียนจะได้อ่านบทความเดิมซ้ำหลายครั้ง และเขียนรายงานสะท้อนความคิดเห็นในแต่ละสัปดาห์ รวมแล้วมีการวิเคราะห์รายงานนักเรียนกว่า 200 หน้าครับ ผลการวิจัยพบว่านักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งด้านความคล่องแคล่วในการอ่าน และความเข้าใจเรื่องที่อ่าน หลายคนกล่าวว่าพวกเขาอ่านได้เร็วขึ้น มั่นใจมากขึ้นในการจดจำคำศัพท์และเข้าใจบทความ มีการพัฒนาการรับรู้วิธีการหรือกลยุทธ์ในการอ่านของตัวเองนะครับ นักเรียนเริ่มเข้าใจและจำแนกความสัมพันธ์ระหว่างการอ่านให้คล่องแคล่วและการอ่านเพื่อความเข้าใจเนื้อหาอย่างชัดเจน และที่สำคัญนะครับ การฝึกนี้ยังส่งผลต่อทักษะในด้านอื่นๆ เช่น การฟัง การเขียน และการพูด งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นว่าการอ่านซ้ำไม่ได้ช่วยให้อ่านเร็วขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่ยังพัฒนาทักษะผู้เรียนในทุกมิติ คุณครูสามารถนำวิธีนี้ไปใช้เพื่อพัฒนาทักษะภาษาให้นักเรียนได้แบบรอบด้านเลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังสนใจวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกแบบกิจกรรมโดยการนำแบบฝึกหัดมาใช้ซ้ำ ผมได้ใส่แหล่งอ้างอิงไว้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับ จากงานวิจัยที่เราได้อ้างอิงถึงเมื่อสักครู่ เราจะทำอย่างไรให้การใช้แบบฝึกหัดเดิมซ้ำๆมาทำใหม่อีกครั้งแบบไม่น่าเบื่อ คุณ Penny Ur ได้แนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมเพื่อเพิ่มความน่าสนใจและความท้าทายให้กับผู้เรียน ซึ่งมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันครับ ข้อที่ 1 ให้พวกเขาทำกิจกรรมคู่ หรือว่า pair activity นะครับ คือการทำกิจกรรมเดิมแต่เปลี่ยนคู่ใหม่ เพื่อสร้างการทำงานร่วมกันกับเพื่อนที่อาจจะมีความคิดเห็น หรือมุมมองที่แตกต่างกัน
ข้อที่ 2
ขอให้นักเรียนปิดหนังสือ แล้วเขียนเนื้อหาที่จำได้จากแบบฝึกหัด หรือบทเรียนที่ผ่านมา เพื่อกระตุ้นความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนไปแล้วครับ ข้อที่ 3 มอบหมายแบบฝึกหัดเดิมให้ทำเป็นการบ้าน เพื่อเสริมการฝึกฝนที่บ้านด้วยตนเอง ข้อที่ 4 เพิ่มคำใหม่เข้าไปในแต่ละประโยคในแบบฝึกหัด เช่น เพิ่มคำคุณศัพท์ หรือคำกริยาที่ทำให้ประโยคนั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 5 เปลี่ยนคำเพียงคำเดียวในแต่ละประโยค แล้วให้นักเรียนพิจารณาความหมายที่เปลี่ยนไป ข้อที่ 6 ลบคำบางคำในประโยค และให้นักเรียนลองเติมคำเอง เพื่อกระตุ้นการคิดสร้างสรรค์ และข้อที่ 7 ปรับแบบฝึกหัดเดิมให้เป็นคำถามแบบปลายเปิด เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ซึ่งจากประสบการณ์ของผมเอง การนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในห้องเรียนช่วยสร้างความน่าสนใจและความหลากหลายให้กับการเรียนรู้ เช่น ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ผมให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดจับคู่คำศัพท์2รอบ รอบแรกจับคู่กับเพื่อนคนหนึ่ง และรอบที่2จับคู่กับเพื่อนคนใหม่ พร้อมเพิ่มคำศัพท์ใหม่เข้าไปในแบบฝึกหัดเดิม นักเรียนไม่เพียงแต่ได้ทบทวนคำศัพท์เดิม แต่ยังได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่และทำงานร่วมกับเพื่อนที่แตกต่างกัน หรือในรายวิชาคณิตศาสตร์ ผมเคยให้นักเรียนแก้โจทย์ปัญหาเรื่องสมการ2รอบ โดยรอบแรกให้นักเรียนทำงานคนเดียวเพื่อทบทวนความเข้าใจเบื้องต้น แล้วรอบที่2ลองให้เขาจับคู่กับเพื่อน เพื่อเปรียบเทียบวิธีการแก้สมการ พร้อมทั้งให้พวกเขาอธิบายวิธีคิดให้กันฟัง นอกจากนี้ผมยังเคยใช้โจทย์ปัญหาเดิม แต่ปรับเปลี่ยนตัวเลขในโจทย์เล็กน้อยเพื่อให้นักเรียนเห็นมุมมองใหม่ๆ และฝึกแก้สมการด้วยวิธีที่หลากหลายครับ สุดท้ายนี้ทั้งจากงานวิจัยของคุณ Gorsuch และคุณ Taguchi และประสบการณ์ตรงในห้องเรียนของผมเอง การนำกิจกรรมหรือแบบฝึกหัดกลับมาใช้ซ้ำพร้อมกับการปรับเปลี่ยนพลิกแพลง เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ และทบทวนสิ่งที่เรียนไปได้อย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความมั่นใจและความเข้าใจในเนื้อหา รวมถึงการพัฒนาทักษะในมิติอื่นๆของภาษาได้อีกด้วยครับ และก่อนจากกัน ผมขอแจ้งให้คุณครูทุกท่านทราบว่า ตั้งแต่ EP 11 ถึง EP 16 ที่จะมาถึงนี้ เราจะพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากๆในห้องเรียนนะครับ นั่นก็คือวินัยในชั้นเรียน คุณครูจะได้เรียนรู้เทคนิคและเคล็ดลับต่างๆ เพื่อช่วยให้ห้องเรียนของคุณครูเป็นระเบียบ และเหมาะสมกับการเรียนรู้มากขึ้น อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าคุณครูมีวิธีการนำแบบฝึกหัด หรือกิจกรรมกลับมาใช้ซ้ำในห้องเรียนอย่างสร้างสรรค์ อย่าลืมมาแชร์กันในช่องคอมเมนต์นะครับ และหากคุณครูชอบไอเดียดีๆจาก Good Morning Teachers Podcast อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนครูทั่วประเทศเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสอน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ